แก่น ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นเนี่ยร่วมสนุกกับท่านผู้ชมนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นแฟนรายการมวยทาง True4U ช่อง 24 รับส่วนลดพิเศษมิกเซอร์ไป 50% เลยครับ ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับนี่ครับต้องขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ ตามกันต่อยก 3 เลยครับ
มาดูกันนะครับยกนี้นี่สู้ศึกน่าจะเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าแล้วนะครับเป้าหมายอยู่ที่วงในอย่างเดียวดูลูกขวางลูกไล่แขนนะครับของสามารถไม่ยอมให้สู้ศึกนั้นปล้ำได้ถนัดมีอาวุธมวยในจุกจิกนะครับลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็แข้งขวาแล้วก็มีหมัดที่คอยบวกอยู่ตลอดดูนะครับดูการขวางของสามารถนี่ถือว่าโอ้โหขวางอยู่เลยครับ
อ้าวชนอย่างเดียวนะครับยกนี้ดับเครื่องชนแล้วสู้ศึก แม่สามารถโอ้โหดูดิ หลากหลายจริงๆเลยนะครับ ชกใกล้ๆด้วยดูการไม่ตกอ้าวซ้ายสวยอ้าวซ้ายโต้คืนก็มา กระตุกเสือทีเดียวนะครับสู้ศึกล้มเลยอ่ะโอ้โหครบเครื่องจริงๆสามารถนะครับมาถึง ตรงนี้นี่สู้ศึกเหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่รู้จะเข้าอย่างเอ้าตีอ้าวโดโห ตัดลูกนี้ไม่ฟาวนะไม่ได้ขัดขานะครับโอ้ดูดิ ดูลีลาการชกของนี่สามารถอย่าหมดนะอย่าหมดนะมวยไทย5ยกนะครับมวยไทยต้องต่อย5ยกเอ้าล็อกไว้แหม แกปลายไปเรื่อยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนปลายไปเรื่อยนะครับ
โอ้โห สู้ศึกมวยเข่าชักจะปวดหัวแล้วครับ แม่สามารถมวยฝีมือครับแม่สู้ในเลยครับเอาดูแม่วงในวงในไล่แขนขวางหน้า นี่แหละครับแม่หลักเหลี่ยมแกกินทีละนิดทีละนิดครับพี่อาลี
โอ้พอยกขาจะตีนี่บิดเลยนะครับดูแล้ววงนอกนั้นนิ่งด้วยวันนี้มา มีหมัดมีศอกเอาเริ่มจะตีได้เหมือนกันสู้ศึกบิดเข้าไปโอ้โหเสียงเชียร์นี่การลั่นสนามนะครับเวลาสู้ศึกเริ่มจะทำได้ ดูว่าสามารถจะต้านได้หรือเปล่านะครับความแข็งแรงต้องใช้หลักเหลี่ยมเข้ามาสู้ครับ
เอาดับเครื่องชนแล้วนะครับสู้ศึก ต่อยลำตัวก่อนสามารถฟันไป ล็อกไว้ นี่สามารถล็อกไว้เลยขวางหน้าไว้ปลายไปเรื่อยนะครับเอาตีไม่ถนัดอ้าวกรรมการแกะแยกก่อนโอ้โหคู่เอกวันนี้นี่ตื่นเต้นเลยนะครับถามว่าหมดไหมหมดนะสามารถโอ้ยปักษาแหวกรังโดนโอ้โหลูกนี้นะครับดีว่าไม่เต็มกระโดงคางอ้าวปลายยกแล้วปลายยกแล้วนะครับอ้าวขวางแล้วสู้ศึกสู้ศึก สู้ศึกอ้าวแดงน้ำเงินสามารถอ้าวทีมเชียร์ อ้าว มาแกชกด้วยอ้าวขวาอ้าวโหกระตุกอีกแล้วอ่ะโอ้ใช้ความอ่อนสยบความแข็งนะครับทางสามารถดูดิแกขวางไว้เลยอ่ะโอ้ปลายยกอีกติดเดียวอ่ะหมดยกที่3
ไว้เลยครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดรายการน้องใหม่ 5:30 วันเสาร์ครับโอ้แต่ว่าตอนนี้สู้ศึกสู้ศึกมากองเชียร์บอกสู้ศึกโอ้แต่ว่าสามารถว่าไม่มีตกใจครับกระดูกมวยเก๋าพอกันครับ
เรียกว่ามาทุกรูปแบบแล้วนะครับสู้ศึกนี่เปิดฉากมานี่ไล่สาวหมัดก่อนเลยแล้วก็จะปล้ำในตีเข่ามาโดนสามารถนี่ไล่แขนกดแขนเอาไว้แล้วก็มีลูกขวางทำให้วงในยังปล้ำตีได้ไม่ถนัดครับโอ้ดูศอกนะครับมีศอกที่คอยบวกอยู่ตลอดด้วยครับ
อ้าวสู้ศึกมายกนี้อยู่นิ่งไม่ได้แล้วเอาโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ล็อกดีนะครับสู้ศึกแต่ว่าตอนล้มเนี่ยที่สามารถนะครับแกมีโอ้เหลี่ยมกินเลยอ่ะมาดูอย่าหมดนะสามารถอย่าหมดนะอ้าวล็อกไว้สู้ศึกกระชากอีกแล้วอีกแล้วครับท่านโอ้โห กระชากเขาตัวเองไปอยู่ข้างล่างอีกแล้วสู้ศึก โอ้โหสามารถอ้าวต่อยอย่างเดียวนายแล้วสู้ศึกชื่อสู้ศึกต้องชนอ้าวหิ้วหิ้ว ยังตีไม่ถนัด โอ้โหนี่แหละครับดูแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับฝ่ายแรกนี่กำลังดีบูตลอดน้ำเงินสามารถอาศัยเชิงอาศัยเหลี่ยมอ้าวขวางหน้าไว้อ้าวตีได้ไหมพลิกมาเอามาแกปลายไปเรื่อยนะครับสามารถดูดิแกกันไว้เสร็จหมด
โอ้โหดูครับ ว่าคู่มวยแบบนี้ครับว่ายังได้ลุ้นได้คิดตลอดเวลาครับตอนนี้ไม่สนครับสู้ศึกมาแกเดินเป็นเงาตามตัวเลยจับได้จับได้แต่ว่าสามารถดูว่าปลายไปปลายมาเนี่ยครับเนี่ยแหละครับมาแก้ลูกนี้ยังไม่ตกครับพี่อาลี
พอยกจะตีนี่หักทิ้งเลยนะครับเอาละครับต้องมีหมัดมาเสริมแล้วนะครับตอนนี้สู้ศึกเรียกว่าก็พยายามขึ้นอย่างเต็มที่แล้วโอ้โหสามารถวันนี้มานิ่งด้วยแล้วก็ชกละเอียดนะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องทั้งนอกทั้งในนะครับในนี่ก็มีลูกขวางทำให้สู้ศึกยังปล้ำในได้ไม่ถนัดแล้วครับ
แม่ ดูแม่นี่แหละครับแฟนมวยดูทางจอทุกคนรู้นะครับมวยมันวันศุกร์ก็พิจารณาไปเลยนะครับว่ามวยลักษณะอย่างนี้แข็งแรงอย่างนี้แล้วก็ผู้ที่ตั้งรับแบบนี้จัดจ้านแบบนี้นี่แหละครับหัวหน้าคณะก็มาต้องดูด้วยนะครับนี่แหละวิธีการต่อยของทั้งคู่อีกฝ่ายหนึ่งพละกำลังดีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเชิงจัดจ้านมี ตอนมีเหลี่ยมมีหลัก ออกไปเรื่อยนะครับทางน้ำเงินสามารถ อ้าวเตะได้อีกแล้วสู้ศึกโอ้ยิ่งโมโหเนี่ย ดูแล้ว เข้ายากจริงๆนะครับ โอ้ ต่อยแบบ เนี่ยดูดิเอาคลาสเลยอ่ะออกข้างไปอีก อ้าว การก็ไม่ตกด้วยนะครับทางสามารถ อ้าวสู้ศึกชนหมดยกที่
มวยเด็ด 789 คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ และวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดโตโยต้าเคมอเตอร์นึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ปล่อยตัวมายกสุดท้ายนี่ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับสู้ศึกเดินตั้งแต่ต้นยกนะครับเบียดเข้าไปไล่ต่อยหมัด กาดไม่ตกเลยครับสามารถแล้วก็ออกซ้ายออกขวาทีนะครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเข้าไหนก็จะล็อกเอาไว้ดูนะครับจะเป็นงานหนักของสู้ศึกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
แม่ จะใช้พื้นที่เป็นประโยชน์จริงๆเลยสามารถเป็นมินชัยนะครับโอ้โห ไม่สูงนะครับแต่ว่าลีลาการชกนี่เหลือกินเหลือรับประทานเลยออกลูกฉลาดเลยนะครับ แม่ดูดิเหมือนกับพวก นี่วันวิเศษกับนรสิงห์ในอดีตนะครับเนี่ยหรือแม้กระทั่งฉัตรชัยนะครับ สายสกุลอย่างนี้ก็ต่อยนะครับสู้ศึก โอ้แต่ว่าสามารถดูดิเปรี้ยวจริงๆเลยอ่ะ ลีลาการชกเนี่ยโห เด็ดขาดจริงๆแม่ไล่ไม่จนกระดานนะครับทางสู้ศึก ออกไปเรื่อยนี่หัวหน้าคณะนี่บางทีบางครั้งนี่ต้องดูเอาแบบไว้ด้วยนะครับ คือไม่ได้ถอยเยอะนะลีลาการชกนี่ <laughs> เนี่ยดูดิเคลียร์ติดเดียวอ่ะขมำไปแล้วอ่ะ
ถือว่าเป็นแฝดเทวดาอีกคู่หนึ่งของวงการมวยตอนนี้เลยครับ สมเดชกับสามารถครับลูกศิษย์ของท่านผู้การไซเตสครับท่านพลตำรวจตรีด็อกเตอร์เสวกปิ่นสินชัยครับ โอ้ดูครับมาหาลูกศิษย์แต่ละคนนี่โอ้โหดู มาวันนี้สู้ศึกไม่ใช่ว่าชกไม่ดีนะครับแกก็ชกดีมากแต่ว่าเนี่ยครับมาเจอจังหวะ เจอหลักเจอเหลี่ยมของสามารถไปนี้ปวดหัวเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าอาศัยหลักเหลี่ยมเข้ามาสู้นะครับความแข็งแรงอาจจะเป็นรองสู้ศึกนั้นเดินบทมาตั้งแต่ยกแรกๆแต่ก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันวงในที่ว่าเหนียวหนึบก็โดนลูกขวางของสามารถเอาไว้ด้วยเอาแต่ตอนนี้พยายามจะฮึดนะครับเอื้อกสุดท้ายนะครับไล่ต่อยหมัดเป็นการใหญ่เหมือนกัน
เอาแม่แต่ว่าหัวใจนี่ยอมรับเลยนะครับสู้ศึกสุดยอดอ่ะ หัวใจดีและเดินไม่เลิกด้วยนะ บางทีบางครั้งนักมวยบางคนนี่ท้อแล้วอ่ะ ต่อยหาตัวไม่เจออ่ะ สามารถแกก็ไปเรื่อยนะครับใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ สู้ศึกแม่ไม่เดินแล้วอ่ะรู้แล้วนะครับเดินก็ไล่ไม่จนกระดานอ่ะแต่ว่าหัวใจยอมรับเลยสุดๆเลยนะครับสู้ศึก เดินตลอดอ่ะ นี่ยังเดินไม่เลิกด้วยนะครับแต่ว่าความเปรียวความฉลาด เชิงชกต้องยกให้น้ำเงินเลยสามารถนะครับปิ่นมินชัย ในพิกัดน้ำหนัก 123 นะครับวันนี้ชกกันในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทหรือว่าในอดีตนะครับเป็นจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับในรุ่นนี้ก็อดีตแชมป์โลกคือสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับแล้วก็ยอดมวยไทยด้วยนี่นะครับก็รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ภาพประทับใจมากๆเลย นี่นะครับฝ่ายแดงสู้ศึกน้ำเงินสามารถนะครับ กรรมการดูคะแนนทั้ง3มุมที่2แล้วก็ข้าม ไปที่มุมสุดท้ายนะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินสามารถนะครับปิ่นชัยชนะสู้ศึก TC มวยไทยไปแบบโอ้โหวันนี้สุดๆนะนี่แหละครับลูกฉลาดล้วนๆ